ดูลิงดูดูลิงดูลิง ดูลิงดูดูดูลิงดูลิงดูลิงพอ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 เด็ดเด็ดพี่เห็นฉากเกมไม่ได้ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะฮะกับแอมไม่อยู่เฉยของเรานะฮะตอนนี้นะฮะตอนนี้ เวลาเลิกงามยามดีนะครับ ประเทศชัยนาทของเรานะครับ มีงาน ประจำปีนะครับ งานส้มโอ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวงานส้มโอกัน แต่คงไปช้าเขาแล้วล่ะเพราะว่าเขาคงได้ถ่ายทำกันไปบ้างแล้วนะแต่ไม่เป็นไร ช่วยๆกัน วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง ไม่เกี่ยว โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในงานกันดีกว่า ตอนนี้กำลังเดินทางแล้วเจอกัน ตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณ งานที่พามาเที่ยวแล้วนะครับ เราจะเป็นงานประจำปี ส้มโอ งานส้มโอชัยนาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวให้ทั่วเลยนะครับ เดี๋ยวจะได้รู้ว่าเขามีอะไรกันบ้างนะฮะ เดี๋ยวไปดูกัน นี่เลยนี่เลยร้านผลไม้เขาบอกอร่อยเดี๋ยวลองชิมดู อือหือ รสชาติอร่อยจริง แม่ค้าก็ ใจดี เอ้ยคือ
พี่ปอ
เดี๋ยวเราจะ เข้าไปดูส้มร้านนี้นะฮะ ครับท่านผู้ชมตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่ร้านส้มโอยอดฮิตในจังหวัดชัยนาทของเรานะฮะโดยพี่
พี่น้อง
<laughs> จำชื่อพี่ก็ไม่ได้ โดยพี่น้องนะฮะ ส้มโอของพี่นี่ มีสารพิษไม่ใช้สารเคมีไหมไม่ใช้
ไม่ใช้
ไม่ใช้นะฮะเป็นส้มโอที่ปลูกเองด้วยใช่ไหมฮะ
ปลูกเองค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเรามาชมกันมาชิมกันโดยชมกันเลยว่ารสชาติเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าชิมนะฮะ กรอบ หวาน สุดยอดกินแล้วเหมือนส้ม
กินแล้วเหมือนถูกต้องถูกต้องค่ะ <laughs> ถูกต้องค่ะ
ก็เดี๋ยวฝากชื่อร้านแล้วกันพี่ร้าน
สวนตะเบิ่มนะคะสวนตะเบิ่มขนส่งนะคะตอนนี้ตั้งอยู่ที่บูธหน้าศาลากลางจังหวัดชัยนาทนะคะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านทองเนาะแล้วก็ถ้า สวนนะคะฝากเพจ สวนต้มโอตาเบิ่มขนส่งไว้ด้วยนะคะมีเพจติดตามหรือว่าเบอร์โทรตามหน้าเพจเลยนะคะ
สวนส้มโอ
ส่วนนี้นะคะถามว่าเมื่อกี้ถามว่าปลอดสารพิษไหมปลอดเพราะว่าทุกวันนี้ถ้า มีสารพิษ ของเราจะส่งออกต่างประเทศไม่ได้ส่วนเราส่งออกประเทศจีนนะคะตลอดทั้งปีนะคะ รับประกันเลยว่าอร่อยแน่นอน 1,000,000% เรามีสูตรและเคล็ดลับวิธีในการดูแลและบำรุงรักษา ในสวนส้มเรานะคะบอกเลยว่า อร่อยแน่นอนค่ะถึงมือทุกท่านมีบริการส่งเคอรี่ไปรษณีย์ส่งทุกที่ทั่วประเทศนะคะส่งถึงบ้านเลยนะคะแล้วก็ฝากด้วยนะคะ ฝากด้วยแล้วก็มีทั้งเมี่ยงส้มโอแล้วก็ยำส้มโอนะคะที่เรามาประยุกต์นะคะประยุกต์ยำส้มโอที่ร้านเรานะคะประกวดได้รางวัลชนะเลิศนะคะระดับจังหวัดนะคะไป อุ่นไอรักของระดับประเทศมาแล้วนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะเบอร์โทรนะคะ 0869391965 ย้ำค่ะ 0869391965 มีเพจยำส้มโอสูตรโบราณนะคะ ฝากติดตามเพจด้วยนะคะส่งถึงบ้านเหมือนกันค่ะ
การันตีครับส่งออกนอก อีกชิ้นหนึ่งติดใจของเขาดีจริงๆครับกรอบกรอบมากอร่อยจริง ไม่มามือนี่ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วแต่พี่ก็มืออาชีพมากเลยพูดได้แบบ เจ๋งโอเคแล้วเจอกัน ขอบคุณมากครับพี่ ตามผมมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูสาวชัยนาท ของจริงนะครับเนี่ย ไม่ใช่เรซิน ตอนนี้ก็จะเป็นโซนเครื่องจักสานนะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายมากเลยนะฮะ ก็อยากจะให้ชมบรรยากาศได้มากกว่านี้ ประเด็น แบตเตอรี่หมดพอดี เอาเป็นว่าถ้าเกิด จบไปก็ เจอกันแค่นี้เราค่อยว่ากันใหม่ใน EP หน้า แล้วเจอกันครับ แอ๊ะ แอ้ม Channel ดูลิงดูดูลิงดูลิงดูลิงดูดูลิงดูลิง ดูลิงพอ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  ลิเกไม่ได้เด็ดที่ชอบ ไปด้วย